ก็แป้งมันไงแป้งมันกับน้ำ
อันนี้ถังนี้
แป้งข้าวโพด
ที่เราให้น้ำตาลกับ
แป้งให้แตก
ให้เป็น
หรือมันไม่แตกเลยครับ
เป็นอาหารของเชื้อ
แป้งที่ทำไปนี่มันจะแตกไหมนะครับ
ค่ะ อันนี้
หรือบี้แล้วครับ
ทำไว้2 วันก็จะเอาไปใช้ได้
มันมี
ค่ะแล้วเวลาที่เราจะเอาไปขยายเชื้อต่ออีกก็เอาตรงนี้1 ลิตรค่ะ แล้วก็ผสมแป้งครึ่งกิโล อย่างที่เราทำเมื่อเช้านะคะ เอาแป้งมากวนให้สุกแล้วก็มาผสมน้ำอีก10 ลิตร
เมื่อเช้า
1 กิโลค่ะ
เมื่อเช้าบางคนไม่เห็นเนาะ เราต้องต้มแป้งข้าวโพดนะ แป้งข้าวโพดเราต้องละลายน้ำก่อน เสร็จแล้วเราต้มน้ำให้เดือด ต้มน้ำให้เดือดแล้วแป้งข้าวโพดที่ละลายน้ำใส่เข้าไปแล้วก็
ทำเหมือนราดหน้า
เดี๋ยว
ให้มันสุก
น้ำราดหน้า
เลยเหรอ
ใช่ครับ
สุกมาน้ำราดหน้า
ใส
มันจะออกใสๆมันจะไม่เป็นเหมือนแบบขาวๆขุ่นๆนะ
ใสหมดเลยใช่ไหม
มันจะเป็นแบบ
จนให้ใสหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
ร้านค้าทั่วไปมีขายแป้งข้าวโพด
เยอะแยะเลยครับเซเว่นมี
โอเคโอเค
หมดครับ
ที่ไหนมีแป้งข้าวเจ้า
ไม่เราต้องให้เขาอธิบายเราบรรยายเราจะลงไปด้วย
จะลง TikTok
แป้งข้าวโพดนะ
อันนี้ไม่ได้ตอกครับ มันเป็น YouTube ครับ
ใช่แป้งข้าวโพด
ตอนนี้มันเป็น YouTube เป็นวิดีโออยู่
ทีนี้เราพวกนี้คืออาหารของมันนะครับ เราก็ใช้แป้งข้าวโพดนะครับ กับน้ำตาลเป็นอาหารของเขา
ร้านเจจูก็มีร้านเจจู
เวลาที่เราจะขยายเชื้อ เราต้องทำให้เขาเย็นก่อนก็คือทิ้งไว้เมื่อเช้าเราต้มแต่เช้าเนาะแล้วก็พักไว้เย็น แล้วก็มาใส่น้ำเนี่ยคนนะดูจับน้ำนะครับ เย็นแล้วนะครับ
เซเว่นก็มี
ถ้าน้ำเดือดๆเราเอาไปใส่นะเชื้อมันก็จะตายมันก็มันได้ผล
อันนี้สูตรอะไรสูตรยูเรีย
ไม่ใช่ครับ อันนี้คือบิวเรีย
บิวเรีย
บิวเรีย
ต้องบอกให้เข้าใจก่อนบิวเรีย
หันลิ้นหน่อยหัน
บิวเรียกับ
บิวเรีย
ประโยชน์คือ
บิวเรียเมตาเลเซียมนะครับ ประโยชน์คือหนึ่งนะครับบิวเรียนะครับ ป้องกันพวกแมลง
มืดมืดเดี๋ยวขอโทษดิ
ป้องกันแมลงเนาะป้องกันเพลี้ยนะครับ นะครับเมตาเลเซียมนะครับ พวกด้วงนะครับ พวกหนอนต่างๆนะครับ พวกปลวกนะครับ อันนี้บังเอิญว่ากลุ่มนี้ผมมีเชื้ออีกตัวหนึ่งมาใหม่นะครับ พาซิโลไมซิสหนูมันจำยากเนาะแต่อันเนี้ยนะครับกำจัดหอยนะครับกำจัดหนอนผีเสื้อหนอนด้วยนะครับ เหมือน BT นะครับ แต่ว่าสองตัวเนี้ยใช้ร่วมกันได้นะครับ
หนอนผีเสื้อเนี่ยแมลงวันทองก็ได้
ผมจะผสมสองตัวเนี้ยใส่เข้าไปด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ประโยชน์ทั้งแมลง ทั้งเพลี้ยทั้งหนอน ทั้งด้วงเลยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ
หาซื้อเชื้อได้ที่ไหนคะหน้าหัวหน้า
เชื้อเดี๋ยวผมมีนะครับไลน์มีเพจเขานะครับ ใครจะซื้อก็ได้ แต่ว่าอันเนี้ยเราสามารถต่อเชื้อได้พูดง่ายๆก็คือเนี้ยผมใส่หัวเชื้อเข้าไป วันเนี้ยเราได้หัวเชื้อไป อันเนี้ยเราจะได้คนละลิตรอย่างน้อยอยู่แล้วนะครับ ได้คนละลิตรอยู่แล้วเพราะมันประมาณ 40 ใช่ไหมคนละลิตรไปปุ๊บเนี่ยก็เหมือนเราไปได้1 ซอง เราก็ไปขยายได้10 ลิตรนะครับ วิธีการก็คือเอา1 ลิตรเนี่ยเอาข้าวแป้งข้าวโพดครึ่งกิโลนะครับ น้ำตาลทราย1 กิโลนะครับ แล้วก็อะไรอีก น้ำเท่าไหร่
น้ำ
10 ลิตร
10 ลิตร
น้ำตาลทราย1
1 กิโล
ครึ่งนะครับ
ข้าวโพดครึ่งกิโล
วิธีการทำแบบเมื่อกี้เนาะละลายแป้งข้าวโพดแล้วก็ต้มน้ำแล้วก็ใส่เข้าไปก็พักทิ้งไว้ก็ใส่น้ำเนี่ย10
เราไปต่อยอดไง
นมถั่วเหลืองเป็นอีกสูตรหนึ่งครับ อีกสูตรนึงไงนมถั่วเหลืองเป็นอีกสูตรหนึ่งนะ อันนี้ต้องจำแยกก่อนอันนี้คือเป็นแมลงนะครับแมลงนะครับบิวเลีย
เขาบอกว่าแบบแท้
ละลายแล้วน้ำตาล
บิวเลียนะครับ
ถ้าไม่เชื่อชิมเลย
เอาเชื้อเนี่ยละลายใส่เมื่อกี้เห็น
ที่เราทำแยมไงเขาบอกว่าต้องใส่เคราตินด้วยต้องละลายใส่อะไรพี่เล็ก
ละลายก่อน
นั่นแหละช่วยตัวมาช่วยตัว
แไง อ๋อเลย
แก้วตวงน่ะนั่นน่ะ
มีคุณมะพร้าวกาโตะ
ชีวภาพ ต้านแมลง
ได้หมดทุกอย่าง
ใช่ไหม
ครบเลย
ชีวภาพต้านแมลง
ก้อนก้อนเหมือนวุ้นมะพร้าว
โอเค
ได้หมดแล้วเนี่ย
ครับผม
ยกเว้นลาอย่างเดียวเองแล้วเรามีไตโคเดอร์มาแล้วครบแล้วนะ
นะครับ เพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้นะครับการประชุมอบรมนะครับการทำปุ๋ยหมักนะครับชีวภาพนะครับ
ศัตรูพืช
อันนี้
ได้หมดเลยนะโอ้ดีจังเลย
ถัง
ซองหาซอง
เฮ้ยสองถังสองซองเลยครับ
ถังละสอง
อันนี้ผมยังมีอีกถังหนึ่ง
ถังละสองซองเลยครับ
ถังละสองซองนั่นแหละ
ถังละสองซอง ถังละสองหรือถังละสองซอง
อันนี้ถังยังไม่มีอะไรนะครับอันนี้อะไรนมนะ
บีทีครับนม
บีทีนมอ๋อโอเคเล็กตาซอยครับอันนี้จะทำอะไรครับเนี่ย
ยากำจัดหนอนครับกำจัดหนอน
ครับผมครับผม
เป็นอันตรายต่อหนอนแต่ไม่เป็นอะไรต่อคน
แต่ใช้สำหรับนม
ชีวพันธุ์
ใช้นมเป็น
ตัว
ครับ
ตัวประสานแหละครับ
ครับผม
มันจะมีน้ำตาลแล้วก็นมแล้วก็สารบีที
ครับผมตัวไหนครับ
ตัวที่สารบีทีครับ
ผมอันนี้จะซื้อจะจ้างไปหาซื้อที่ไหน
ต้องติดต่อกับเจ้าที่สปก
อ๋อครับผมครับผมอบตครับมาวันนี้ได้ความรู้อะไรกลับบ้านบ้างครับ
มีปุ๋ยไอ้ปุ๋ยไข่
นะครับ
แล้วก็ยาฆ่าอะไรนะ
อ๋ออันนี้ยาต้านแมลง
ใช่
ชีวภาพต้านแมลงเนาะครับผม
ได้เยอะที่คิดเลยนะ
อันนี้แก๊ปของ CP ของส้มนะครับมีใบรับรองมาตรฐานนะครับเป็นพืชผลนะครับอันนี้ ครับผอ.นะครับสามารถปังสุดนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันการฝึกอบรมในครั้งนี้นะครับเพื่อนๆครับขอฝากกับเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube สวนเกษตรผสมผสานศูนย์เรียนรู้ต้นแบบนะครับระบบชีวภาพระบบอินทรีย์ชีวภาพนะครับการปรับปรุงดินสภาพสิ่งแวดล้อมของดินของคุณประกันจังหวัดนครสวรรค์คลิปนี้มีประโยชน์ก็สวัสดีครับ